ครับห้าสี่สามสอง
ครับผมเอกภพ สิทธิวรรณธนะครับเป็นนักจัดการความรู้กลุ่ม Peaceful Death งานของผมก็คือการทำงานพัฒนาหลักสูตรเนื้อหาเครื่องมือ งานกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ดูแลผู้ป่วยประคับประคองในบ้านในชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้การดูแลการตายเนี่ยกลับมาอยู่ในอำนาจนะครับอยู่ในการดูแลของประชาชนทุกคนไม่ให้การดูแลที่สำคัญนี้อยู่เพียงภาระของแพทย์หรือพยาบาลเท่านั้นนะครับ ผม เรียนรู้สิ่งนี้จากตอนที่ ได้เรียนในภาควิชาจิตวิทยาคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งด้านหนึ่งก็เป็นการเรียนผ่านทฤษฎีนะฮะเกี่ยวกับว่าเออเราจะตอบปัญหาสังคมอย่างไรนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากโอกาสของการเป็นนักศึกษาโอกาสของเป็น ช่วงเวลาของการเป็นนิสิตครับที่เราจะมีเวลานะฮะมีโอกาส มีสถานภาพ ที่ดีมากๆครับที่เราจะเชื่อมโยงกับผู้ป่วยนะครับกับปัญหาสังคม กับนักวิชาการผ่านกิจกรรมนักศึกษาบ้างนะครับผ่านงานเวทีเสวนานะที่นักวิชาการนักวิจัยเขาได้เปิดนะครับแล้วก็ เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้นะครับอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาของการเรียนไม่ว่าจะในมหาวิทยาลัยนอกมหาวิทยาลัยนะครับตอนนี้ก็ลงไปได้ถึงชุมชนนะครับผ่านกิจกรรมอาสาต่างๆผมเชื่อว่านะครับถ้านักศึกษาใช้โอกาสเหล่านี้นะครับเปิดตัวเองแล้วก็เข้าไปเชื่อมโยงกับปัญหาสังคมเข้าไปหาคนที่เราสนใจนะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อให้ประสบการณ์ตรงนี้ฮะเข้ามาอยู่ในเนื้อในตัวนะครับเข้ามาอยู่ในความสนใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ความรู้ที่เราเรียนจากมหาวิทยาลัยนะครับกลายเป็นปฏิบัติการนะกลายเป็น กิจการนะครับหรือว่ากลายเป็น ความสนใจที่จะติดอยู่กับเรายาวนานนะฮะเราอาจจะสนใจเรื่องนี้ไปจนตลอดชีวิตหรือว่า มีทักษะมีความ มีความอินนะฮะมีความ เอาเอามีความเอาจริงเอาจังในเรื่องนั้นๆนะครับ ประสบการณ์ตรงนี้ก็จะคืนนะครับประโยชน์สู่สังคมนะฮะไปคืนประโยชน์กลายเป็นความการรับมือเรื่องต่างๆที่ยากเนี่ยให้มันง่ายขึ้นนะครับจากความรู้จากประสบการณ์ของนักศึกษาเองนะครับ การใช้โอกาสการเป็นนักศึกษาเชื่อมโยงกับประชาชนเชื่อมโยงกับความทุกข์ที่เป็นจริงก็จะช่วยให้เรามีสำนึกดีนะครับตั้งตนไว้ครองตนไว้ได้อย่าง ถูกต้องนะครับ รู้สึกว่าชีวิตนี้เกิดมามีคุณค่างานการของเรามีคุณค่านะครับแล้วก็ให้เรายืนระยะนะครับในการทำงานเพื่อสังคมนะครับเพื่อตอบโจทย์คนหลายๆคนนะที่เราอินที่เราสนใจมันก็จะช่วยให้เรา ทำงานนะฮะเราได้อย่างมีสำนึกดี ได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ได้อย่างเป็นเนื้อเป็นตัวเรานะฮะเราก็จะรู้สึกว่าเกิดขึ้นมาตื่นขึ้นมาในแต่ละวันชีวิตเรามีคุณค่าทำงานได้อย่าง มีความสุขครับ